สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาพูดกันด้วยเรื่องของวัยรุ่นสุดติ่งกระดิ่งแมวครับจู๊ดเบลลิงแฮมวัยรุ่นราชันชุดขาวครับจู๊ดเบลลิงแฮมครับต้องบอกเลยว่าโชว์ฟอร์มสุดยอดจริงๆครับนับตั้งแต่ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปอยู่กับทางด้านราชันชุดขาวนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการย้ายทีมที่ถูกต้องแล้วครับกับเส้นทางอาชีพของทางด้านจู๊ดเบลลิงแฮมครับหลังจากที่จู๊ดเบลลิงแฮมนั้นทำสถิติมิดฟิลด์ราชันยิงเยอะสุดต่อซีซั่นไปแล้วนะครับจู๊ดเบลลิงแฮมครับกองกลางของเรอัลมาดริดขึ้นแท่นเป็นนักเตะกองกลางของสโมสรที่ทำประตูต่อซีซั่นมากที่สุดหลังซัดอีกสองประตูช่วยทีมถล่มจิโรนาไป สี่ ประตูต่อศูนย์ในศึกลาลิก้าสเปนเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับเกมที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวเนี่ยเจ้าบ้านออกนำก่อนจากวานิซิโอจูเนียร์ตั้งแต่นาทีที่หกครับตามด้วยเบลลิงแฮมที่บวกอีกสองประตูนาทีที่สามสิบห้าและห้าสิบสี่ก่อนที่โรดริโกจะมาปิดท้ายนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับช่วยทีมคว้าชัยสวยงามครับและน่าได้อีกประตูจากจุดโทษช่วงเจ็บด้วยครับแต่โคเซลูยิงไม่เข้านะครับผมจากประตูในเกมนี้ของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษครับทำให้เจ้าตัวกดไปแล้วยี่สิบประตูบวกกับอีกแปดแอสซิสต์จากการลงเล่นยี่สิบเก้าเกมทุกรายการซีซั่นนี้ครับกลายเป็นนักเตะกองกลางของราชันชุดขาวที่ยิงประตูมากสุดให้กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมอย่างไรก็ตามครับเจ้าโตด่วนโดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดของเกมครับจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าสร้างความกังวลให้กับทางด้านคาร์โล อันเชลอตติเนื่องจากทีมมีคิวลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกที่ต้องไปเยือนไลป์ซิกในวันอังคารนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้เร็วแล้วกันขอให้หายเร็วๆแล้วกันนะครับผมอีกอย่างคือก็ต้องขอแสดงความยินดีกับจู๊ดเบลลิงแฮมด้วยนะครับที่ตอนนี้ชีวิตการค้าแข่งนั้นรุ่งโรจน์ซะเหลือเกินครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ